สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูบีเช่นเคยค่ะ ใน mini project approach เรื่องใบไม้นะคะ วันนี้ครูบีจะพาเด็กๆไปรู้จักกับกระบวนการเปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างระหว่างของสองสิ่งนะคะ หรือเรียกว่ากระบวนการเวนไดอะแกรมค่ะ วันนี้เราจะไปเปรียบเทียบใบมะละกอนะคะ กับใบกล้วย และใบมะขามกับใบเตยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเปรียบเทียบระหว่างใบมะละกอกับใบกล้วยกันนะคะ ว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไร มาดูความแตกต่างกันก่อนนะคะ ใบมะละกอค่ะจะเป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ ขอบใบนะคะมีลักษณะเป็นแฉกนะคะ ขนาดใบจะสั้นค่ะ ส่วนใบกล้วยนะคะ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ขอบใบเรียบขนาดใบเรียวยาวนะคะ มาดูความเหมือนกันนะคะ ทั้งสองใบนี้นะคะ เป็นใบไม้ที่มีสีเขียวเหมือนกัน แล้วก็มีเส้นกลางใบเหมือนกันค่ะนำไปใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะคะ เรามาเปรียบเทียบใบมะขามกับใบเตยกันนะคะ มาดูความแตกต่างกันก่อนค่ะ ใบมะขามนะคะ เป็นลักษณะใบนะคะ ก็คือเป็นใบเลี้ยงคู่ ขนาดใบมีใบเล็ก เป็นใบเล็กนะคะ ลักษณะใบค่ะเรียงกันเป็นคู่ขนานนะคะ ส่วนใบเตยค่ะ เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ขนาดใบนะคะ และก็ลักษณะใบเรียวยาวค่ะ อยู่เป็นกอนะคะ ใบเตยค่ะ ต่อไปความเหมือนค่ะ ทั้งสองใบนี้นะคะ เป็นใบไม้ที่มีสีเขียวนะคะ มีเส้นกลางใบเหมือนกันค่ะ ขอบใบจะเรียบนะคะนำไปใช้ประกอบอาหารได้ทั้งสองใบเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆรู้จักการเปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะครูบีจะพาเด็กๆไปทำใบงานนะคะ วันนี้เราจะไปฝึกเขียนบอใบไม้ค่ะ แล้วก็ไปฝึกผสมคำกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ ไปทำใบงานกันเลยค่ะ
เรามาฝึกเขียนบอใบไม้กันนะคะ วิธีการเขียนบอใบไม้ค่ะ หัวออกนะคะ ม้วนหัวออกไปด้านหน้า จะเอกัน ขีดลงมานะคะเด็กๆ เลี้ยวค่ะ แล้วก็ขีดตรงขึ้นไปนะคะ บอใบไม้อ่านว่าบอค่ะ ต่อไปเราไปฝึกเขียนกันนะคะเด็กๆ เรามาฝึกเขียนกันนะคะ เขียนบอใบไม้ก่อนเลยนะคะ เขียนตามตัวอย่างค่ะ บอใบไม้อ่านว่าบอบออะบะนะคะ อันนี้บออาบาค่ะ ช่องนี้เราจะเขียนบอใบไม้กันก่อนนะคะ มาเขียนกันเลยค่ะ ม้วนหัวออกไปด้านหน้า ขีดลงมา เลี้ยวขีดขึ้นไปค่ะ อีกครั้งนะคะ ม้วนหัวออกไปข้างหน้า ขีดลงมา เลี้ยวขีดขึ้นไปค่ะ เวลาเขียนเด็กๆเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เราจะเว้นบรรทัดด้วย เขียนในช่องที่มีจุดนะคะ อันนี้คุณครูบีเขียนให้ดูอย่างละแถวค่ะ แถวต่อไปเด็กๆเขียนเองนะคะ บอใบไม้อ่านว่าบอค่ะ ต่อไปนะคะ บออะบะ เขียนบอใบไม้ก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยสระอะค่ะ สระอะจะอยู่ข้างหลังนะคะ บออะบะค่ะ บอใบไม้ม้วนออกนะคะ แล้วก็ตามด้วยสระอะด้านหลังค่ะ ตอนนี้ครูบีกำลังเขียนคำว่าบออะบะอยู่นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามตัวอย่างนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดค่ะ จะได้สวยงามนะคะเด็กๆช่องต่อไปเด็กๆเขียนเองนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ บออาบา ใส่สระอานะคะ สระอาสระเสียงยาวค่ะ สระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะเหมือนกันนะคะ เขียนบอใบไม้ก่อนแล้วก็ตามด้วยสระอาค่ะ บออาบา วันนี้เด็กๆได้ฝึกเขียนบอใบไม้ แล้วก็สระอะสระอานะคะ บออาบา ฝึกผสมคำด้วยนะคะเด็กๆ เวลาเขียนอ่านไปด้วยนะคะ จากนั้นค่ะเราไประบายสีภาพกันนะคะ ใบไม้ของเด็กๆสีอะไรก็ได้ค่ะ เลือกใช้สีตามจินตนาการของตัวเองนะคะเด็กๆ ถ้าเราเปลี่ยนสีนะคะ ใบงานของเราก็จะมีสีสันแล้วก็มีสีหลากหลายมากขึ้นนะคะ ด้านล่างก็มีรูปภาพใบไม้นะคะ ใบไม้ที่ครูบีกำลังระบายนะคะ เรียกว่าใบเมเปิลค่ะเด็กๆ ครูบีก็จะระบายขอบก่อนนะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆในการระบายสีค่ะ เวลาระบายสีนะคะ กดสีลงไปค่ะ ลงน้ำหนักมือไปที่สีแล้วก็ดินสอสีนะคะ ภาพของเราก็จะชัดเจนมากขึ้นค่ะ ใบต่อไปค่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อให้ใบงานของเรานะคะ สวยงามมากขึ้นค่ะ คุณครูบีใช้สีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษออกเสียงว่า red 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 นะคะ เมื่อกี้ครูบีระบายสีส้มไปนะคะ สีส้มออกเสียงว่า orange orange นะคะ และใบที่อยู่ข้างบนค่ะ สีเขียวนะคะ ออกเสียงว่า green green นะคะ ระบายสีให้เรียบร้อยค่ะเด็กๆค่ะ ทำใบงานเขียนให้สวยระบายสีให้สวยเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาฝึกอ่านและผสมคำกันค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะผสมคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวบอใบไม้นะคะ มีสระอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะบอ อะ อ่านออกเสียงว่า บะนะคะ บออะบะค่ะเด็กๆ ทวนอีกครั้งนะคะ บออะบะค่ะ ต่อไปมาที่สระอาค่ะ บอ อา ออกอ่านว่าบานะคะ บออาบาค่ะ สระอิค่ะ บอ อิ อ่านว่าบินะคะ บออิบิค่ะ ต่อไปสระอีค่ะ บอ อี บี อ่านว่าบีนะคะ บออีบีค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอค่ะ ร่างกายของเราจะได้แข็งแรงแล้วก็ห่างไกลเชื้อโรคนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ